สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินหยิบจับกระเป๋าทรงคลัชจาก Coach Outlet มาฝากคุณค่ะ ใบนี้ใช้งานแบบไหนได้บ้าง ดีไซน์ของตัวกระเป๋าตอบโจทย์แบบไหนบ้าง เปิดฝาออกมาคุณจะเจอกับด้านในนะคะ มีช่องให้คุณได้ใส่บัตรอยู่ถึง 8 ช่องด้วยกัน มีช่องให้คุณได้ใส่โทรศัพท์ได้ เพราะตัวกระเป๋ามีขนาด 8 นิ้ว ด้านหน้ามีช่องซิปสำหรับของที่คุณต้องการ safety อีก ด้านในภายในก็ยังมีช่องอีกหนึ่งช่องเผื่อว่าคุณต้องการจะใส่ธนบัตรนะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งค่ะที่ภายในฟังก์ชันเขาตอบโจทย์แล้วก็ safety มากๆ ไปดูในเรื่องสายกันบ้างค่ะ สายเป็นสายยาวนะคะ เป็นสายหนังคุณสามารถถอดออกปรับเปลี่ยนนำสายโซ่ที่คุณชอบหรือสายอื่นๆที่คุณต้องการใช้งานนำมา adapt ปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามสไตล์ของคุณได้เลย แถมกระเป๋ารุ่นนี้ราคาไม่แรง มีทางเลือกให้คุณได้เลือกมากมายในส่วนของตัวที่เป็นสีนะคะ มีสีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีชมพูเข้มๆ เหมือนที่แอดมินมีอยู่เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะนำมาเปรียบเทียบให้คุณดูนะคะว่าสินค้าจากเพจแล้วก็ของจริงที่มีอยู่เนี่ยแตกต่างกันมากไหมแอดมินบอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้แนะนำลูกค้าไปหลายคนแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูของจริงกันค่ะ ช่องด้านหลังที่แอดมินบอกค่ะ สามารถใช้งานได้นะคะ เปิดฝาขึ้นมาเป็นแบบไหนไม่ได้แตกต่างกับภาพที่แอดมินนำมาจากทางเพจเลยค่ะ ส่วนสายอย่างที่บอกนะคะ เป็นสายหนังขนาดเล็ก แต่เราสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋านำสายไปใช้กับใบอื่นได้ หรือนำสายแบบอื่นๆที่คุณมีมาคล้องตกแต่งกับกระเป๋าใบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าแอดมินนำมาเป็นทางเลือกให้กับคุณนะคะ หนังนิ่มสวยมาก ตัวที่เป็นแคนวาสก็มีนะคะ แล้วแต่คุณชอบเลย อันนี้ภายในที่แอดมินโฟกัสว่าเขาเป็นจุดเด่นของคลัชใบนี้เลย ใช้งานได้หลากหลาย สะพายไหล่ได้ สะพายแบบ cross body ก็ได้ ถอดสายออกถือเป็นคลัชได้ นำสายอื่นๆที่มีมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ ซื้อที่ใช้ ใช้ที่ชอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ